คนสะพายมีบอดเกกามากายาปัน มักกันบ้านในบ่อเจ้าอายมักกันบ้านในบ่อเจ้าอายสงบหัวหักเจ้าบ่ลงเยาหลายเด้อผู้ชายเยาหลายเด้อผู้ชายจะรักแทบตายพี่ไม่แลเหลียวมองหันมาลองสิลองดูใจพี่หันมาลองสิลองดูใจพี่คันแม่นเป็นจังสีนางน้องบ่เอาบ่เอาอีนางน้องบ่เอาอีนางน้องบ่เอา เบ้ยเสียไก่ตี พ่อกะตีแม่กะตี แต่ว่าแม่ยาบ่ตีแม่ยาใกล้สิตีแล้ว <laughs> เอ้ย อันนี้จาอันนี้จังมันเป็นของบ่แน่ แน่อยู่ในโลกนี้มีแท้กะแต่ตายเราตายเอาอะไรไปด้วย โทรคุยกัน ตอนอีแม่แสงสีเราป่วย กำลังคุยกับท้าวตาลเราหยาดโทรศัพท์ไปบอกแล้วว่าฟังเจ้าล่ำเบิดขึ้น มาล่ำให้ข่อยฟังแน่ล่ะ <laughs> จ้างตีสนอกไปว่าโอ้ยบ่จ้างก็มาโลด <laughs> นะ ผู้ใดไปก่อนผู้นั้นล่ะสำบายก่อนน่ะเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาสังขารนี่บ่มีสิ่งที่แปรผัน สังขารนี่บ่มีหยังที่แปรเปลี่ยนหอดปีเดียนวันคอยอันคอยแล้วกะแม่นตาย ว่าอากีลังวัตยังกายโย พ่อกันเบิดสุคน เราตายเอาอะไรไปด้วยแม้แต่เมียสวยๆก็ไม่ตามเราไปบุญและบาปนี่คุณท่านใช่ไหมจะได้ตามเราไปสู่เมืองพระนิพพาน ตายแล้วเอาหยังไปนำบ่ได้จักแนว และแนวที่เอาไปได้คือความดีกับความชั่วติดตามตัวอ่อนตอนอันเฮานั้นบัดเมื่อตาย นี่ล่ะเพิ่นว่าไปบ่กลับเพิ่นว่าหลับบ่ฟื้นนั่นบ่ตื่นขึ้นมาโอ้ยสมปิตกาเตน้องหามึงไง เวลาขั้นเขียว เฮ้ยบักลาแม่ลูกผู้ใดสมาเฮ็ดได้เฮ็ดดีแท้ สมาขึ้นไอ้นั่งดินน้อยใหญ่ๆแต่ก่อนค่ำ เพราะฉะนั้น ลูกเต่าผู้อยู่ทางหลังห่วงหาอะไร อีแม่เอ้ย กันไปแล้วไกลขึ้นสั้นฟ้าไปเป็นเทพเช่าสวรรค์พุ่นเด้อแม่เด้อ ไปสบายไปเสวยวิมานทิพย์อยู่เมืองแม่นฟ้า ขันเจ้าไปแล้วลูกผู้อยู่ทางพี่ก็ให้ร่ำให้รวยเพิ่นว่าอนิจจานิจังมันเป็นของบ่แน่เพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาทยางแม่นสิลงอยู่สร้างกะน้ำคนกะคนเรา แม่นสิไปอยู่เมืองแมวเมืองแก้วเหี่ยวมานความตายมันบ่ยานมันน้ำตาลได้คนห่าง เพราะฉะนั้นสร้างความดีไว้หลายๆเด้อแม่เด้อ บาปนั่นเป็นทุนบุญนั่นเป็นกำไรเพิ่นว่าเฮ็ดบุญให้มันได้หาบเฮ็ดบาปให้มันได้หิวอีแม่เอ้ย อีกมือวันอาทิตย์ ร่างของเจ้าก็สิถูกไฟเผา ลูกหลานเจ้าก็สิห่วงหาอะไรแต่ว่าห่วงได้ก็ห่วงซื่อๆล่ะเนาะแม่เนาะเพราะว่าเฮาก็สิตายคือกันนี่ล่ะกับอีแม่เล่าก็ได้อ้าวผู้อยู่ทางหลังก็เศร้าเศร้าย้อนหยังเศร้าย้อนความคิดฮอดจอดหาเนาะแม่เนาะ เพราะว่าเคยอยู่นำกันเคยฮักกันเคยหอมกันคือตอนนี้พ่อข่อยตายนั่นล่ะแม่ ตอนนี้พ่อข่อยตายนี่โอ้ยหนักกว่าเท่าตาลตอนพ่อใหญ่ตายอีก <laughs> เพราะว่าตั้งหลักบ่ได้ บัดเดี๋ยวนี้ตั้งหลักได้จักหน่อยแล้วก็คิดว่าเจ้าของก็สิตายคือกัน บ่ต้องนับมืออื่นมือฮื้อดอกว่ามือนี้น่ะสิตายหรือบ่ตายอะเว้าไว้ซ้ำนี้อย่าเว้าเลี้ยงโศกเลี้ยงเศร้ายาวซะก่อนบัดเนี่ย งานหมอลำ มาหากันก็ต้องลำ เพิ่นว่าสังขารนี่เวียนตายก็เวียนเกิด เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย หมอลำมาหลายคนอยู่ได้มาอีหละขึ้นมา โอ้คือได้หลายแท้ ปาด มาแต่แม่ได้เงินใบห้าร้อยพุ่นน่ะ
ผู้ล้ำแจ้งไห้เด้ไม่ได้หวังล้ำก่อน
เอาเอาหมอแค้นคือบ่ได้
ไปแค่สิได้เยอะ
เอา
ให้มันแล้วงานกันเลยไหม แจ้งขาดตัวละ
เอาหันนี่ม้วนสารโลกะดาลากันทุกนาแก่แก่เจ็บตายหาไปละมันลัดปูดเก่าคักลางละล่างผู้เต้าเฮาสั่งบำเพ็ญเพียรบากอยากปานใดนี่ละแม่นละกะสู่เพียรทำรักษาสัตว์อยู่ดินละแม่นโยญาพื้นแผ่นไตโพดเทวดาดันอินพรหมหนักเน่านอนพื้นมนุษย์สาสัตว์เสือเดือดินนั้นเนมนั่นนะพระองค์ใส่สับไปหลายเตเต็มจนมากแล้วละบาดับบ่ได้อยู่พื้นโลกโลกาพระองค์นะพระองค์เพียรคำมาที่ว่าสมไข่ได้แต่วนเวียนใส่เลียดินนั้นนี่ตั้งเดนอจะกิบจับจมเขากลุ่มกอกระทาอีกางกอกระทาแดดเขาเขียววิ่งเล่นมนเก่าแต่เล่นมสีเขาโลปอกกระแต่ละมอ เซ็กซี่ว่าหมอลำก่อย แม่ หนูแต่งจังสี่หนูไปได้บ่ปะนะ เออไปได้เบิดละ กันบ่แม่นหนูกับบ่มีผู้แต่งดอกหนูเป็นบ้าหนูเลยแต่งไปนะ เอาฮันนี่เด้อสิกะโลพร้อมแต่ โนเท่าเท่าทั้งเห็นลงนี่ละแม่นเท่าแค่กะแดงกะละบูเลงไปกับแก่กิ่งใส่สัตว์เป็นสาเป็นนานแล้วก็ไปสาละพักอยู่โลกากวงเต็มตามดาวเรือดินเมืองมากห้าร้อยศาสตร์นละแม่นเตกี้จวนไก่ละมอมาไปกิดจอกป่าควงมังแลนมน เอาหางเนี่ยไม่คิดจอกป่าขวางมังแลนมนมานั่นแล้วก็เป็นคนละก็มีเพียนแปลงบุญไว้สินใจได้หงคำกะละเกตถึงกะดำนี่ละเวลากำแหล่กำแหล่กะมุเมาเก่ามองตันของต้องงอปลาคือผีดินทองมีพำพาเด่นเท้าเนละมานาไปตายนั้นนางไอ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 ว่าละคิดแก่นไปก็ยังได้เพียนกรรม ใส่สัตสังโสวัดขุนถึงสีทนลาดป่าดงโบมนนำเมียแก่พโนราน้อยนาสาตกรรมสร้างไว้เว้นใส่สูงมูลยังอยู่ผู้ละสิบชาติเห็นชาติบำเพ็ญตนมาตัดนอผู้สุดท้ายความหมายแก่งแปลงมาสุชาเตชาสุเนมาภูจานาวิเวตัวนี้ท่อนี่ละหนีถวนหมูเว้นยังบ่เวละสิบชาติย่อโยกอยู่ละพระไตรปีโดผู้ฟังจำไว้ผู้เตเมใบปลอมแปลงเป็นเกิดสิบหกปีบ่เบาเป็นใบเกิดแอมเก่าแอมเพียนภาคกันตีเมืองพระรามนาสีมนสนมเพียนพร้อมบริวารพร้อมหกพันหนึ่งหมื่นเอานานานาแล้วนานาเอานานาพระองค์บ่สะอื่นเป็นบาผู้ห้องน้ำเอาอันนี้กาสิกราชกำแก้วแกนบิดานางจันทาแม่กิ่งตนเจ้าเป็นกกเงาเตเมเมืองอยู่เมืองอยู่เมืองอยู่มหาชนกสู่ทนกันดังกันเมียท่านนั้นแก้วแก่นสิวลีสุวรรณสามีบททรงสิงแก้วทำเพแล้วบำเพ็ญคือเก่าเนมิราชแก้มเจ้าละคือดำดังกันวิทุนบันติดนันทนถูกทรมานได้จัดการเด้อละเพนสอนอยากอ้อนยอมขอน้องเด้อบารมีพร้อมกันตีเด้อโลกโศกท่านใดกะละเพนก็สร้างก็สร้างบุญไว้แต่หลังสุดสัจจมหาเวชชาดกสุดสัจจมหาเวชชาดกตกมาบาอัมเพียนเพียนนอดท่านเหลือโดนมหาท่านตอนตนแปลความท่านใหญ่มหาเวทจึงได้ท่านสร้างมิ่งเมืองกันไฟเบื่อละตัวละพอสนใจเสนาสับซ้อความท่านสร้างผู้เอ็ดเรื่องการฟังความหลงเสือโอกับนาดเนื้อไก่ขันหางวังท่านบ่ยังไกลจากลานีทางบุตรตาบุตรีพาเมียนีบ้านเด้อผู้สดีตานขอนำบ่ได้อยู่เขาวงกฏกะละแม่แก้วคู่เทพบุตรกะละแม่ก็สร้างก็สร้างแปลงไว้รับรองพักอยู่ห้องแก้วคู่ศาลามผัดยังทานบุตรตามิ่งควันสองเจ้าโอตาพามเทาเอาเครือหลากจองตามพามเทาเอาเครือหลากจองจังว่าสองพี่น้องขวาอย่างสันสายบทสุดท้ายท่านมิ่งเมียหักบท สุดท้ายท่านนิ่งเมียหักจังนั้นเดิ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 นเด้อผู้ลุงเด้อจังนั้นเด้อแล้วมันบำเพ็ญคักทอดท่านสุดสิ้นบาดิเบิดกำแล้วเมื่อถึงทุ่งแก่นเมืองดุสิตกะละเพละบอนแฟนบอนแควนไก่คุมหัวสวรรค์จากชาตินั้นมาเกิดเป็นมนุษย์บริสุทธิ์สินท่านดังทำเอาไว้ลงมาใต้กระบินเมืองเก่าผู้สดีแก่นเก่ายังได้เปลี่ยนแปลงเสือสิริมหามายากะละแพงบอกแก่งเป็นแม่คือหลังบิดายังเปลี่ยนเป็นสุโขทัยเวสสันดรเลยได้เป็นน้ำสีธาตุได้เป็นบาทกะละแพงละสองสีเองสองสีละยังดินเสือหลังตั้งนี่จังว่าเป็นตาเป่าเลยเนาะโจบอกโจมันจะว่ามีกำลังใจ แนมหลายเทียเลยเด้นี่เอามาให้ต่อเด้อ
ไปที่จ้างมาโป้ไว้ข่อยล้ำอยู่
เอาไว้ถ้าหยอดเนี่ย ตั้งนี้ตั้งยังเป็นเป็นพระพุทธเดนานเดลาพระโคตาน้ำสือเดียวตามเขาสัพพัญญูเจ้ายามเดียวคือกะปีตะความปากบ่ละคนเดินเปลี่ยนแปลง อย่านิ่งกัน มาแล้วต้องล่ำผู้ละกวนก็ได้ ตีละมาลีตียุด สงบ